แล้วค่ะ ไปต่อจ้ะ นี่ก็ร้านขนมตาลนะคะ ขนมตาลทำเองนะคะ นี่นะ นะคะ ร้านขนมตาลนะคะ เขามาทำนึ่งตรงนี้เลยนะ นี่นะคะหม้อนึ่งนะคะ นะคะ ขนมตาลจ้ะนะคะ นะคะ ไปต่อนะคะ นี่ก็ร้านน้ำนะคะ ร้านชาเย็นเนาะน้ำร้านน้ำนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ นี่ตลาดก็เริ่มวายแล้วเนาะคนน้อยแล้วนะ ปกติคนเยอะมากนะคะ มีร้านขนมไข่หงเนาะ นะคะ นี่ก็ร้านผักนะคะ ร้านผักนะคะ นี่ก็ร้าน ขนมประจำนะนะคะ นี่ก็ ขนมทำเองนะคะ โอเคเนาะ นะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ